สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศนะครับ วันนี้วันที่ 12 พฤษภาคม 2567 นะครับ ในวันนี้เองนะครับ ในแผนที่ความกดอากาศยังแสดงให้เห็นถึงความกดอากาศต่ำที่ยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศร้อนอยู่ครับ แต่เนื่องจากในช่วงนี้มีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาต่อเนื่องทำให้ประเทศไทยโดยภาพรวมยังคงมีฝนตกต่อเนื่องได้นะครับ สำหรับฝนสะสมในวันนี้และวันพรุ่งนี้นะครับในวันนี้จะเห็นว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกจะมีฝนค่อนข้างจะมาก ส่วนในวันพรุ่งนี้ ฝนก็จะเริ่มมีมากขึ้นโดยเฉพาะทางภาคกลางและกรุงเทพนะครับสำหรับอุณหภูมิสูงสุดประจำวันในวันนี้และวันพรุ่งนี้จะเห็นว่าในวันพรุ่งนี้อุณหภูมิ สูงสุดประจำวันก็จะลดลงเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับวันนี้นะครับสำหรับคลื่นลม ในฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะครับก็มีคลื่นต่ำกว่า1 เมตรทั้งคู่นะครับ มาดูในส่วนของรายภาคครับภาคเหนือยังคงมีอากาศร้อนนะครับแล้วก็มีร้อนจัดบางพื้นที่ได้ฝนนะครับมี 40% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 34-41 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองค่อนข้างมากครับ 60% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ 30 ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีอากาศร้อน และมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ครับอุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ก็จะเน้นตอนกลางถึงตอนล่างนะครับอุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียสในช่วงนี้นะครับประเทศไทยยังคงมีอากาศร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดฝนฟ้าคะนองก็ยังมีโอกาสที่จะเกิด ลมกระโชกแรงได้นะครับ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังกันด้วยในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศได้ใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ